เดี๋ยวพาไปดูหน่อยเขาแสดงออกถึงความรักชาติกันยังไงในช่วงออกพรรษาแบบนี้
ค่ะ
จัดเต็มไหมคุณเจี๊ยบ
โอ้โฮ ธงชาติไทย
ยุทโธปกรณ์มาเต็ม
รถถัง
กิฟพงกิฟเพ่น
เออ <chuckles>
รถจิ๊บรถทหารนี่เป็นขบวนออกพรรษานะ
ค่ะ
<laughs> นี่นะคุณผู้ชมไม่ใช่กองทัพจริงๆนะฮะ เนี่ยเป็นไอเดียสุดเจ๋งสุดเจิ้งเลยชาวบ้านที่เขาชะเมาระยองเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์เก่ารถจิ๊บเก่ารถบรรทุกโบราณคือมาทำสีอะ
อืม
เขียวขี้ม้าแบบเนี้ยแล้วมาทำเป็นขบวนรถทหารตักบาตรเทโวโรหณะคุณผู้ชมครับออกพรรษามีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างรถแบบนาซีเลยสมัยสงครามโลกอะรถจิ๊บรถถังปืนนี่กิฟเพ่น รถบรรลำเลียงพลติดธงชาติไทยสวยงามเนี่ยนะครับตกแต่งประดับประดาเขาเรียกวัสดุเหลือใช้อะไรทำอะไรก็ได้แต่ดูเหมือนจริงมากเลย
<chuckles> ใช่
ดูเหมือนจริงๆเลยเนี่ยคนที่อยู่บนรถก็แต่งกายเป็นทหารมีเครื่องแบบตะเบะด้วยนี่เป็นไฮไลท์คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
นี่อะไรนะเขาเรียกเครื่องบาซูก้า เค <laughs> รื่องยิงระเบิดเหรอ
เออ
ชาวบ้านบอกอย่างนี้นะครับ อันนี้อยากจะแสดงออกในความรักชาติอธิปไตยไทยให้กำลังใจทหารที่อยู่แนวหน้าปกป้องผืนแผ่นดินไทย
ค่ะ
นะเพราะทุกคนเสียสละแล้วเข้มแข็งมากก็เลยอยากจะส่งกำลังใจเนี่ยจากแนวหลังไปสู่แนวหน้านะครับผ่านเทศกาลออกพรรษาแบบนี้นะครับ
อ๋อ
ส่งต่อไปให้แล้วนะครับสำหรับทาง
ค่ะ
ทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับว่ามีคนให้กำลังใจอยู่เยอะนะครับ
อืม